เป็นคนรักที่ดีอย่าทำ5ข้อนี้เขาบอกว่า ข้อที่1ครับเขาบอกเขาใช้คำว่า poor communication communication ก็คือการสื่อสารถึงกันและกันแหละนะครับการสื่อสารมันจะมีอะไรบ้างก็คือ verbal หรือว่าคำพูดนะครับแล้วก็ body language หรือว่าหน้าตาท่าทางการกระทำของเราทั้งหมดโทนี่โรบินนะครับเขาบอกว่าความรักจริงๆแล้วเนี่ยนะมันคือการ communicate เพื่อจะไป fulfill อีกฝั่งหนึ่งนั่นหมายความว่าเวลาคุณมีความรักกับใครสักคนการ communicate หรือการสื่อสารเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าความรักในความหมายของที่โทนี่โรบินบอกก็คือว่าถ้ารักใครสักคนแล้วนะครับอยากให้ความรักดีคือ communicate หรือสื่อสารกันให้อีกฝั่งรู้สึกว่า fulfill หรือว่าเติมเต็มพอมันเติมเต็มเสร็จมันก็จะเกิดความรู้สึก trust ขึ้นมานะครับความรู้สึก intimacy รู้สึกใกล้ชิดอยากจะผูกพันขึ้นมาอะไรทุกอย่างก็จะตามมาหมดถ้าเกิดว่าคุณเป็นคน communicate หรือสื่อสารไม่เป็นนะครับอันนี้คุณต้องเรียนรู้นะเพราะว่าความรักจริงๆแล้วมันคือเรื่องนี้เราต้องการใครสักคนเข้ามาในชีวิตเราสื่อสารกับเราวันที่เรารู้สึกอ่อนแอ เขาเข้ามาพูดเขาเข้ามาปลอบใจเข้ามาปลอบโยนสู้ๆนะให้กำลังใจนี่แหละหน้าที่ของคนรักเวลาทำอะไรผิดพลาดไม่เป็นไรให้กำลังใจแนะนำวิธีอะไรกันแบบนี้ทั้งคุณและเขาต้องทำเรียกว่า back and forth นะ ไปทั้งไม่ใช่คุณทำฝั่งเดียวแล้วก็เขาทำอยู่ฝั่งเดียวแต่ถ้าคุณสื่อสารไม่เป็นอันนี้บางคนบอกดิฉันเป็นคนพูดจาขวานขวานซากผมเป็นคนพูดจาแบบโผงผางนะครับผมเป็นคนปากร้ายใจดีไม่มีใครยอมอยู่กับคุณหรอกนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วการมาอยู่กับความรักสักคนเนี่ยเราก็ต้องการอย่างที่บอกว่ามีคนมาสื่อสารมา communicate กับเรามีเขาเรียกว่ามาเข้าอกเข้าใจเราแค่นี้แหละบางทีมันก็ชาร์จแบตให้เราได้แล้วนะฮะสำหรับในความรักไม่ใช่ว่ามีอะไรก็แบบว่าโวยวายนะครับใช้กิริยาท่าทางที่มันเป็น negative ซึ่งมันจะตรงกับข้อที่2นะครับ picking everything ก็คือว่าจู้จี้จุกจิกคือ picking นี่คือแบบจี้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 ไปในทุกเรื่องนะครับเข้าใจว่าจุดประสงค์เนี่ยอยากจะทำให้ได้ดีนะครับอยากจะพูดกระตุ้นให้เขาเป็นคนดีแต่สิ่งเหล่านี้การผมถึงบอกการกระตุ้นให้ใครไปทำอะไรให้มันดีหรือว่าจะพยายามจะเปลี่ยนรูทีนหรือชีวิตคนเนี่ยมันไม่ใช่การด่าคุณอาจจะไปชินกับสมัยก่อนอยู่ในห้องเรียนถูกครูด่าถูกอาจารย์ด่าถูกไม้เรียวตีอะไรแบบนี้แต่ในความรักคุณไม่ได้มีอำนาจเหนือกว่านะครับเป็นสองคนเท่ากันดังนั้นถ้าคุณไปด่าเขานะครับเขาก็จะด่าคุณถ้าคุณยิ้มให้เขาเขาก็จะยิ้มให้คุณอยากได้พลังงานแบบไหนอยากได้ energy แบบไหนใส่ energy แบบนั้นเข้าไปอย่าไป picking everything หรือใช้อารมณ์ negative อารมณ์ negative หรืออารมณ์ลบเพื่อจะไปสร้างอารมณ์บวกนะครับหรือ positive ไม่มีทางใส่ลบเข้าไปแล้วให้มันออกมากลายเป็นบวกเป็นไปได้ไหมไม่มีทางอารมณ์คนก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันจำเรื่องนี้ไว้ให้ดีแล้วเอาไปปรับลองเปลี่ยนใหม่แล้วคุณจะเจอผลลัพธ์ที่แตกต่างข้อที่3ขี้หึงเกินเหตุหรือ jealousy กลัวจะเสียเข้าไปไง วันนี้เขาอยู่ไหนนะฮะวันนี้เขาทำอะไรนะฮะตอยนั่งจับนั่งจดนั่งเปิดแมปนะฮะโอ้โหตามยังก็เรียกว่าเหมือนในหนังฝรั่งอ่ะฮะมีไอ้ห้องเรียกว่าตามเลยว่านี่อยู่ไหนอะไรยังไงโทรไปดักโทรไปสิ่งเหล่านี้มัน turn off turn off เนี่ยแปลยังไงหมดอารมณ์ถ้าเราเจอแบบนี้มันเหมือนกับเรื่องเหมือนเจอผีหลอกทั้งวันไม่ได้ทำอะไรก็โทรมาดักคอไว้ก่อนแล้วอยู่กับใครเนี่ยอยู่กับลูกค้าผู้หญิงใช่ไหมแบบนี้แล้วขอเบอร์เขาแบบแล้วอะไรยังไงคนที่ฟังแล้วก็โอ้มันอยู่ไม่ได้หรอกนะฮะอยู่แล้วมันไม่มีความสุขแล้วเดี๋ยวสักพักคนดีๆเขาจะเพ่นหมดไอ้ข้อนี้ถ้าตัดได้ตัดไปมันควรจะตัดแหละไม่ใช่ถ้าตัดได้นะครับคุณหึงเมื่อคุณไม่เชื่อใจนะครับดังนั้นก่อนเป็นแฟนใครเชื่อใจเขาให้ได้ก่อนแล้วค่อยเป็นแฟนเขาข้อที่4เขาใช้คำว่าไม่รับในสิ่งที่เขาเป็นได้คนมาหนึ่งคนตกลงเป็นแฟนกันไปก่อนรักกันไปก่อนดีกว่าแล้วก็รู้ว่าไม่ชอบข้อนี้เขาไปบิดเขาไม่ชอบนี้เขาไปดัดไม่ชอบไปทำแบบนี้ไม่ชอบให้เขาตื่นแบบนี้นะครับไม่ชอบให้เขาทำอาชีพนี้ไม่ชอบให้เขาแต่งตัวแบบนี้แล้วไปเอามาทำผัวทำไมตั้งแต่แรกสกรีนก่อนว่ามันใช่ประมาณ 80% แล้วถึงเอาเข้ามาแล้วไปดัดนิดดัดหน่อยนะครับไม่ใช่รักไปก่อนแล้วก็บอกอันนี้ฉันก็ไม่ชอบอันนี้ฉันก็ไม่ชอบรู้ไหมฉันไม่เคยชอบเธอเลยตั้งแต่เรื่องนั้นฉันไม่ชอบเธอตั้งแต่แต่งตัวฉันไม่ชอบเธอตั้งแต่วิธีการพูดฉันไม่ชอบกลุ่มเพื่อนเธอฉันไม่ชอบแม่เธอฉันไม่ชอบพ่อเธอเอามาทำผัวทำไมดูให้ดีก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกเพราะว่าคนมันเปลี่ยนไม่ได้โดยเฉพาะสันดานคนมันปรับได้นิดๆหน่อยๆถ้าคุณรับไม่ได้ในสิ่งที่เขาเป็นอย่าเอาเข้ามาตั้งแต่แรกถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าจะรักเขาแล้วคุณต้องรับในสิ่งที่เขาเป็นในหลายๆเรื่องให้ได้ภาษาอังกฤษเขามีคำว่า love me love my dog นะรักฉันต้องรักหมาฉันด้วยนะครับจริงๆมันไม่ใช่หมาแต่มันคือสิ่งที่เหมือนกับติดตัวเขามาเป็นอีกข้อหนึ่งที่อยากจะเตือนไว้นะครับว่ารับให้ได้ในสิ่งที่เขาเป็นก่อนจะเป็นแฟนเขานะครับถ้าเกิดรับไม่ได้ไม่ต้องเป็นหาเอาใหม่เดี๋ยวมันก็มีข้อที่5เอาอดีตคนเก่ามาใส่คนใหม่โอ้อันนี้เป็นกันเยอะนะครับคนเก่าไว้ใจไม่ได้คนเก่าเจ้าชู้คนเก่ามีคนอื่นนะครับคนเก่ายืมเงินยืมทองคนเก่าแบบนั้นแบบนี้นะครับหลอนไงพอหลอนมามีคนใหม่นึกว่าคนใหม่มันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็พูดจาบางทีก็พูดดักเอาไว้นะครับประชดประชันดักเอาไว้อะไรแบบนั้นอันนี้มันแผลในใจของคุณไปซ่อมก่อนไม่ใช่เอาเรื่องอันนี้ไปยัดใส่คนใหม่ทั้งหมดคนใหม่เขาเดินมาเขางงๆเขาก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็อยู่ดีโอ้โหเจอไอ้พายุคำพูดนะครับพายุอารมณ์เข้าไปอย่างเงี้ยทำไงดีเพ่นคนไม่ได้เหมือนกันหมดนะครับคนเนี่ยนะ100คนก็100อย่างนะครับไม่ได้เหมือนกันเลยแต่ถ้าคุณมีอดีตมันที่มันหลอนมาเนี่ยนะซ่อมตรงนี้ก่อนซ่อมให้มันหายก่อนก่อนมันมีรักครั้งใหม่ไม่งั้นเหมือนนักกีฬาขาหักแล้วพรุ่งนี้จะไปลงแข่งซีเกมแล้วบอกจะได้ถ้วยเหรียญทองมันเป็นไปไม่ได้ซึ่งในทาง club gig ของเราถ้าคุณจะซ่อมตรงนี้คือคอร์ส Restart เอาความทุกข์ในใจของคุณออกไปทั้งหมดนะเอาอดีตในใจของคุณออกไปทั้งหมดสร้าง mindset ใหม่ที่พร้อมจะเดินต่อกับชีวิตแบบใสๆจนคุณเป็นนักกีฬาที่แข็งแรง 100% ใช้เวลาเต็มที่ผมว่าไม่เกิน90วันแล้วพอใจคุณแข็งแรงปุ๊บคุณจะแข่งเวทีไหนคุณจะรบที่ไหนอะไรยังไงคุณจะทำได้ถ้าสนใจใครตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ทักเข้ามาที่ Club Gig นะครับลอง restart ชีวิตของคุณใหม่เหมือนคอมอ่ะมัน hang อยู่ restart ใหม่ให้มันกลับมาทำงานใสๆวิ่งใสๆเหมือนเดิมอันนี้จะช่วยคุณได้คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามทาง Club Gig ครับ